Как
ตายตาย
Надо аккуратней.
ตายตาย
เฮ้ยระเบิดตายโอ้เฮีย
เบิร์ด
กูลงนะ
มีใครลงไปยัง
เออกูลงมาละ
โอเค
เฮ้ยมีมีจริงระเบิดระเบิดระเบิด เผาใหญ่เลยเผาใหญ่เลย
ตายตายตาย
มีอีกนะพี่
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ทางทางขวาทางขวา เย็บก่อนเย็บก่อน
วิ่งซ้ายวิ่งซ้ายไปแล้ว
วิ่งซ้ายเห็นละ ถอยถอยถอยเพชรถอย เฮียใครจะยิงโดนกูปะวะ
เดี๋ยวกูเคลียร์เคลียร์จากทางไฮรูทลงมา
เปิดไฟก่อน
เดี๋ยวพี่เดินลง
มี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 อยู่ไฮรูท
ฮะ
หยุดมันมันอยู่ทางไฮรูท
อันนี้คือตึกไหนวะอันนี้ปะวะอันกลางนี่ปะ
เฮ้ยเฮ้ย
ใครยิงวะ
ไรเดอร์ไรเดอร์
scav scav โอ้โหไรเดอร์เรียบร้อยกูตายโอ้ย
ยิงแล้ว
สัตว์เอ้ย เหี้ย
โยนไปเปิดห้องให้รูทเซฟ
ลุยเลยไม่ฟังเหี้ยแล้ว
ข้างล่างเลย
โอ้กลัวคนเลยเหรอเพชร
อ้าวไม่ได้กุญแจมา <laughs> พี่รูทเลย ผมวิ่งเล่น
รู้ตรงรู้ไหน
รูทเสื้อ มีคนรูดหญ้าอยู่ ริมตึก
ขึ้นมาตึกมึงขึ้นตึกไปแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วพี่โอชั้นสองขึ้นแล้ว ทางที่พี่โอขึ้นอ่ะ
ระเบิด มันอ้อมมันเข้ามันเข้าตรงกลาง
ระเบิด
เฮ้ยเพชรไม่มีเลเซอร์ เลเซอร์สองได้ไงวะ
มันมันมันโดดเข้ามา
ตายปะวะ
โดดเข้าได้วะ
ตัวเข้าได้
โดดเข้าข้างหลังได้
มันโดดเข้ามาแล้วตัวหนึ่งเนี่ย
อยู่ตรงไหนข้างล่างเหรอชั้นล่างเหรอ
ไอตัวนั้นข้างบนพี่เคลียร์ยัง
ใช่
ยังข้างบนยังไม่เคลียร์ข้างบนไม่แน่ใจว่ามันตายเปล่าอ่ะ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรผมตายไม่เป็นไรพี่ เนี่ยมันยังเดินบันไดมันยังเดินเหล็กอยู่เลย
อ๋อเหรอ
ตายหนึ่ง
เฮ้ย
อยู่ข้างล่างพี่อยู่ข้างล่าง
ลูกหมดลูกหมดผมลูกหมด
ความ
อ๋อมาทำไมอ่ะไม่ลงมาโอ้ อยากแน่
ตาย
ข้างล่างมีหนึ่งตัว
ตายตายแล้วหนึ่งตัว
เพชรไม่มีพันเหรอ
ไม่มีไม่มีเลยทั้งนั้น
ใครวิ่ง
ตายข้างล่าง
มันอยู่ข้างล่างไก่เพชร
ไม่เพชรอยู่ไหนตอนเนี้ย ข้างล่างก็ตาย โอ้ยเยอะเกือบตายกูยังไม่ตายเลย ขายหมด เหี้ยคิดว่าตายแล้ว ไรเดอร์ป่ะ ไรเดอร์ป่ะไรเดอร์
อ่าลูกหมดลูกหมด ผมบอกให้ลงไปก่อน <laughs> สามตัว <laughs>
อยู่หลังลงนอนสองยังไม่ตายตัวหนึ่ง
กูยิงขามันนี่ไง
ว่าเมื่อกี้กูยิงตัวมันไปแล้ว
ตายยัง
ปล่อยเลี้ยงกันไว้ เลี้ยงกันไว้
ก่อนไว้พี่ก่อนไว้
เลี้ยงกันไว้
มันตายตาย
เลี้ยงไว้
เหี้ยสามตัว
ขามันยิงขามัน
รู้จักไหมรู้จักศพไหม
ยิงขามันยิงขามัน
ดูดีๆดิ <laughs> ดูดิ
สี่ตัวข้างนอกอีกตัวหนึ่ง
มาแล้วมาแล้วไอ้เหี้ยไปยิงมัน แม่งไม่มีอาร์อาร์ไอ้เหี้ยมีแต่หมัดไอ้ ลูกต่อยได้ไหม
ลุมต่อยไปที่ลุมต่อย
มาดูลงนอนสองนี่น่าสงสารสัตว์
นี่มึงทำร้ายเด็กเหรอวะ
Готов. Пидорас! Nice.
ไหนวะอยู่ไหนวะ
Проверено.
นอนสองลงนอนสอง
อาอาทุบแป้งเลย
Осмотрено.
เฮ้ยกูทำ quest ระเบิดยิงระเบิด
ไหนวะ
Двигаем.
คน
อย่าเพิ่งพี่อย่าเพิ่ง
ไหนวะอยู่ไหนวะลงนอนหลังลงนอนสองเหรอ
Сектор чист. Мне наши сказали, что тут юсеки бродят. Надо аккуратней.
สัตว์สัตว์
รู้จักแก๊งศพไหม
ระเบิดเลยอะ ไอโยระเบิดถอยออกมา
อ่า
เฮ้ยกูไม่มีระเบิดไม่เป็นไรยิงเลย
นี่ผมมีผมมีผมมีเอา
นี่นี่นี่ นี่
อ่ามันเดิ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 นไป
ผมพาไปแล้วนี่หว่า
เดี๋ยววะ
Зеленый. В строю.
เดี๋ยววะ
Сука, блядь!
เฮ้ยสัตว์เดี๋ยวมันเก็บอ่าพี่โอพี่โอหมูไปพี่โอหมูไป
ไหนเล่า
ในหลุมพี่อยู่ในหลุม
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
Зеленый.
เฮ้ยเอาเอาหนึ่งไปหนึ่งไปเดี๋ยวมันเก็บ
Готов.
ออกไปออกไป
В строю.
ไปไป
เราจะระเบิดแล้ว
ไอ้เหี้ยเหมือนเด็กๆอะตอนเล่นกู
บ๊ายบายไม่ตายเลย
ไอ้ โยมีกูโยโยโย
โยนไปเลยโยนไปเลย เดี๋ยวมันเก็บเดี๋ยวมันเก็บ
ผมจะเอา ผมจะเจาะขวานมาแล้วนะ
Зеленый.
เก็บแล้วก็ฟาร์มมันคืนได้พี่
จะเจาะมาแล้วนะ
เอายา
เฮ้ยมันไม่ตายหวะ ถอยออกมา
ไม่โดน
ไอไอไอข้างหลังอะเดี๋ยวโดน มาแล้วไอไอโดนระวัง
โอ้พี่เลยเลยเลย
มันกิ้งไปไหนวะ ทั้งมันไม่เอาละไอ้เหี้ย
โดนแล้ว
เออ
แล้วแคบมาด้วย
ไอ้เชี่ยมันตายหรือมันทนพิษบาดแผลไม่ไหวตายวะอุ้ย